จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อ
คลิปนี้นะครับเรามาดูความสามารถของเด็ก สาม ขวบกว่าๆแต่น้ำเสียงและลีลาท่าทางต้องบอกว่าสุดทึ่งจริงๆเลยครับ
สืบสานและติดตาม
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดท่าหรือเปล่าลูก สืบสานและติดตามมันไม่น่าจะใช่ท่านี้นะลูก
พ่อตั้งใจ
นานมาแล้
นี่เป็นอีกหนึ่งบทเพลง
ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ที่ซาบซึ้งกินใจคนไทยทั้งชาติ
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว
สามรุ่นสามวัย ต่างมีหัวใจเดียวกันนั่นก็คือ คิดถึงพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แต่ไปเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่
ต้องขอชื่นชมน้องใบพลู
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
อายุเพียงแค่สามขวบกว่าๆ
จะรวมใจเข้ามา
แต่น้ำเสียงและลีลาท่าทางเกินร้อยครับ
ในหัวใจ
น่าปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่ที่ฝึกลูกได้ขนาดนี้ดูลีลาสิครับ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามในยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม
อ้าวอ้าวเดี๋ยวมันผิดท่าหรือเปล่าลูกสืบสานและติดตามมันไม่น่าจะใช่ท่าปิดตานะลูก
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
ต้องขอชื่นชมอีกครั้งน้องใบพลูร้องเพลงนี้ถวายพ่อหลวงได้ยอดเยี่ยมมากๆและต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ คุณดี้ นิติพงษ์ห่อนาคที่ประพันธ์เพลงนี้ได้ซาบซึ้งใจคนไทยมากๆอีกทั้งยังยินดีให้นำเพลงนี้ไปทำซ้ำดัดแปลงได้โดยไม่ต้องขออนุญาตทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดทูนพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า ขอขอบคุณคณะผู้จัดละครและทีมดารานักแสดงสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามกองดุริยางค์ทหารเรือ และเด็กหญิงณกมลทิกาปูนหรือน้องน้ำมนต์ที่ได้ร่วมใจถ่ายทอดบทเพลงนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ให้ต้นไม
พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
้ของพ่อ ยังงดงาม